ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ จุดตายแพทองธาร เอาที่สบายใจเลยครับพี่ วันนี้ 21 ตุลาคม เสี่ยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า นักร้องจะทำให้เศรษฐกิจชาติพัง ผมไม่อยากทำให้เรื่องนี้มาทำให้เสถียรภาพและความเชื่อมั่นของรัฐบาลเสียหาย เพราะเศรษฐกิจกำลังจะพลิกฟื้น พอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ชะงัก ถ้าหากเป็นเช่นนี้ผมคิดว่าเศรษฐกิจประเทศพังแน่ จึงอยากให้คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ด้วย หากทำอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิด และพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้กังวลใจ ก็ว่ากันไปตามกระบวนการ เอาชัดๆนะครับ ขณะนี้เศรษฐกิจประเทศไม่ได้อยู่ในวิกฤตแล้วใช่หรือไม่ ถ้าใช่ รัฐบาลยกเลิกแจกเงินหมื่นได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างพายุหมุนอะไรกันอีก ไม่ใช่ว่าถึงเวลาอยากใช้นโยบายประชานิยมแจกเงินชาวบ้าน ก็อ้างเศรษฐกิจกำลังอยู่ในวิกฤตต้องเร่งอัดฉีดโดยด่วน แต่ถึงเวลาถูกตรวจสอบก็อ้างว่ามาฉุดแข้งฉุดขา แบบนี้จะทำให้เศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวต้องพังพินาศแน่ๆ ตกลงอะไรคือความจริง พรรคเพื่อไทยเพิ่งจะผ่านการเป็นฝ่ายค้านมาหยกๆและทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลประยุทธ์อย่างขยันขันแข็ง ขนาดประเทศอยู่ในวิกฤตโควิดก็ยังซัดกันไม่เลี้ยง ไม่เห็นหน้าไหนจะบอกว่าต้องหยุดตรวจสอบรัฐบาลไว้ก่อนเพราะเกรงจะกระทบเศรษฐกิจชาติ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่หรือที่เปิดยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้าน ไม่คิดบ้างหรือว่าจั่วหัวดุเดือดขนาดนั้นจะกระทบเศรษฐกิจประเทศหรือไม่ ฉะนั้นอย่าเอาเรื่องที่บรรดานักร้องไปร้องให้ตรวจสอบรัฐบาลมากล่าวอ้างว่าเป็นการขัดขวางการทำงานของรัฐบาล ไม่มีอะไรต้องหยุดชะงักครับ รัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศก็บริหารต่อไป นักร้องก็ทำหน้าที่ของนักร้องไป เช่นเดียวกับศาลท่านก็มีหน้าที่ของท่าน ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่และต่างฝ่ายต่างต้องรับผิดชอบในการทำหน้าที่ของตนเอง นักร้องร้องมั่วร้องทุกเรื่องรับจ้างร้องสุดท้ายความจริงก็จะปรากฏ นักร้องประเภทนี้ดับมาหลายคนแล้ว ขณะเดียวกันพรรคการเมืองดับศูนย์เพราะนักร้องก็มีมาหลายพรรคแล้ว รัฐบาลทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีหรือยัง บางเรื่องที่ทำหรือจะทำพร้อมที่จะรับผิดชอบแล้วหรือยัง การเป็นรัฐบาลที่พรรคอันดับสองมีอำนาจต่อรองสูง ไม่ง่ายที่นายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากพรรคอันดับหนึ่งจะทุบโต๊ะอะไรทำได้ง่ายๆ มาดามแพรนั่งหัวโต๊ะดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลคืนวานนี้ ไม่ทราบว่าพ่อบังคับมาหรือไม่ แต่โดยช่วงเวลาไม่คุยอาจจะเกิดปัญหา บริหารประเทศมาแค่เดือนเศษๆเริ่มเห็นรอยปริในพรรคร่วมรัฐบาล เห็นรอยปริที่เกิดจากพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยยังคงถูกครอบงำจากบุคคลภายนอก และยังต้องยึดตามความต้องการของบุคคลภายนอกอยู่ ให้พื้นที่ฝ่ายค้านเขาสักหน่อยครับ ไอติม พริษฐ์ วัชรสินธุตั้งคำถาม 6 ข้อให้รัฐบาล โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยตอบ 1. รัฐบาลจะเดินหน้าให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสสร.เสร็จทันก่อนเลือกตั้งครั้งหน้าตามที่เคยได้สัญญาไว้หรือไม่ จะมีการมอบหมายพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนหรือไม่ ให้ไปหารือกับสวให้สนับสนุนหลักการสำคัญในร่างแก้ไขพรบประชามติของสภา จะมีการมอบหมายพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนหรือไม่ ให้ไปโน้มน้าวให้ประธานสภาเห็นว่าการบรรจุร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสสร.เพื่อลดจำนวนประชามติจาก 3 เหลือ 2 ครั้งไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 2. รัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรเรื่องการนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง พรรคเพื่อไทยจะยืนยันหรือไม่ว่า จะเดินหน้าลงมติเห็นชอบกับรายงานของกรรมาธิการ ที่สสจากพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน เนื่องจากเป็นรายงานที่เพียงเสนอทางเลือกเชิงนโยบายต่างๆโดยไม่ได้ผูกมัดครม.ให้เลือกทางใดทางหนึ่ง เมื่อผ่านพ้นการพิจารณารายงานไปแล้วจะเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมในนามของครม.หรือในนามของพรรคเพื่อไทยหรือไม่เมื่อไหร่และมีเนื้อหาที่วางแนวทางเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมคดี 1-2 ไว้อย่างไร 3. รัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรเรื่องนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตในเฟส 2 ตกลงรัฐบาลจะเดินหน้าหรือไม่ในการแจกเงินหมื่นในเฟส 2 ให้แก่คนอีกหลายสิบล้านคนที่ลงทะเบียนแต่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม 14.5 ล้านคนจากเฟสแรก หากเดินหน้าแจกงบประมาณที่จะต้องถูกจัดสรรมา จะไปเบียดบังงบประมาณที่พรรคร่วมรัฐบาลอยากใช้ผลักดันโครงการของกระทรวงที่แต่ละพรรครับผิดชอบอยู่หรือไม่ 4. รัฐบาลจะตกลงกันได้หรือไม่ว่าร่างกฎหมายของใครจะเป็นร่างหลักโดยเฉพาะพรบขนส่งทางราง ซึ่งจะต้องมีการลงมติกันในสัปดาห์หน้า เราจะเห็นพรรคเพื่อไทยมีความพยายามกดดันสสพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นหรือไม่ ให้หันมาโหวตให้ร่างของเพื่อไทยเป็นร่างหลักแทนร่างของครม.ทั้งที่ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นร่างที่พรรคประชาชนมองว่ามีกลไกคุ้มครองผู้ใช้บริการและกลไกตรวจสอบน้อยที่สุด รวมถึงมีช่องโหว่ที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนมากที่สุด ติดตามรายละเอียดได้จากการอภิปรายของสสสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ รัฐบาลจะหารือกันเรื่องการอำนวยความยุติธรรมในคดีตากใบหรือไม่ พรรคร่วมรัฐบาลที่มีฐานในพื้นที่ชายแดนใต้ และมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเรื่องดังกล่าวในกรรมาธิการกฎหมาย จะมีข้อเสนออย่างไรต่อนายกในการดำเนินการให้มีการนำตัวจำเลยและผู้ต้องหาทุกคนมาขึ้นศาลให้ทันก่อนหมดอายุความลงในอีก 5 วัน 6. รัฐบาลจะมีความชัดเจนขึ้นหรือไม่เกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินนโยบายที่เคยมีความเห็นต่างกันระหว่างสองพรรคใหญ่สุดในขั้วรัฐบาล เช่น นโยบายกัญชา นโยบายสถานบันเทิงครบวงจร ครับ เป็นประเด็นน้ำจิ้มและบางประเด็นก็เกี่ยวพันไปถึงทักษิณชินวัตร เช่น นิรโทษกรรมม.112 ที่พรรคเพื่อไทยยังกักอยู่ ร่างพรบขนส่งทางรางก็น่าจับตา เพราะอาจนำไปสู่การเอื้อประโยชน์ให้เอกชนอย่างมโหฬาร รวมถึงการแก้สัญญา High Speed Train 3 สนามบิน สุดท้ายปลายทางอาจถึงคุก จะมีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหน ยินดีร่วมรับผิดชอบกับพรรคเพื่อไทยบ้าง เอาที่สบายใจ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ